ไปต่อกันที่พี่นิ้ง กุลสตรีกันหน่อยนะคะหลายคนบอกว่าเอ๊ะเห็นวันก่อนโพสต์ภาพลงโซเชียลไปทะลงทะเลชื่นใจกันไปแล้วอ่ะมาคราวนี้กลับเข้าโรงพยาบาลสวมชุดคนไข้อีกครั้งนะคะเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วหรือเปล่านะคะหลายคนเป็นห่วงค่ะ โดยที่เธอได้โพสต์ภาพส่วนของตัวเองนะคะสวมชุดคนไข้พร้อมด้วยข้อความบรรยายเอาไว้ค่อนข้างยาวเลยค่ะบอกว่าด้วยความไม่มีวินัยในการทานอาหารและทานยาค่ะก็เลยต้องกลับเข้าโรงพยาบาลแบบเร่งด่วนอีกครั้งพรุ่งนี้ก็น่าจะได้กลับบ้านแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่สิ้นเดือนเนาะเออซึ่งจากนี้ค่ะพี่นิ้งก็โพสต์ภาพดอกไม้หลายชนิดเลยนะคะที่สามีเนี่ยซื้อมาให้จากปากคลองตลาดทั้งดอกกุหลาบสีขาวดอกลิลลี่สีขาวดอกเดซี่ด้วยก่อนจะทิ้งท้ายด้วยแฮชแท็กนะคะ Second Home ค่ะบ้านหลังที่สองนั่นเองนะคะ I love ศิริราช Hospital นั่นเองนะจ๊ะอ่ะงานนี้แฟนๆแล้วก็แฟนคลับค่ะเข้ามาอวยพรให้เธอกลับมาแข็งแรงเร็วๆแล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าดอกไม้เนี่ยทำให้พี่นิ้งสดชื่นได้เป็นกำลังใจให้กับพี่นิ้งเสมอนะคะ อ่ะเช่นเดียวกันนะคะพวกเราสองคนก็เป็นกำลังใจกับพี่นิ้งด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ